มันมีการปลอมลายเซ็นวิศวกรอ้างชื่อคุมงานก่อสร้างออกแบบอาคารคุณสมเกียรติชูแสงสุขปรากฏชื่อเป็นผู้ควบคุมงานก่อสร้างอาคารแห่งใหม่สตง.ในความรับผิดชอบกิจการร่วมค้า PKW ในการประชุมดังกล่าวมีการเสนอเอกสารในการประชุมและมีเอกสารแบบแปลนการแก้ไขบางส่วนในตัวอาคารดังกล่าวปรากฏชื่อผู้แจ้งคือนายสมเกียรติชูแสงสุขเป็นผู้ควบคุมงานทั้งยังมีรายชื่อเซ็นรับรองในเอกสารดังกล่าวซึ่งในการควบคุมงานดังกล่าวผู้แจ้งไม่เคยทราบแต่อย่างใดและไม่เคยเซ็นรับรองในเอกสารดังกล่าวแต่อย่างใดการกระทำดังกล่าวของคนร้ายซึ่งไม่ทราบเป็นผู้ใดเมื่อถามว่าไม่ได้เป็นผู้ออกแบบแต่ทำไมถึงมีลายเซ็นในแบบก่อสร้างคุณพิมลตอบว่าไม่รู้เรื่องด้วยอายุ 85 ปีแล้วไม่ได้ออกแบบมานานแล้วผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยไปถามบริษัทดีกว่าด้วยเหตุนี้จึงมีเรื่องที่มีพิรุธและมีเงื่อนงำอย่างยิ่งสำหรับกรณีวิศวกรทั้งสองคนที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องและรับผิดชอบเกี่ยวกับการควบคุมการก่อสร้าง